หล่อขึ้น <laughs> ก่อนตัดก็คือแบบเราจะต้องไปหยิบผ้ารัดให้คือแบบรุงรังรำคาญมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> แล้วก็พอตัดแล้วรู้สึกว่าเขาแมนขึ้นค่ะใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นค่ะ
เออ แล้วหล่อขึ้นไหมคะ
หล่อขึ้น
สบายมากใช้ชีวิตสบายขึ้นเยอะ
เออรู้สึกว่าตัวเองหล่อขึ้นด้วยไหมคะ
รู้สึกว่าแบบแมนขึ้น
นี
ใช่่
อุ้ยต้องถามพี่แก้วอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามีสาวมาแอบดูอ่ะเออแอบ
อ่า
แมน
มอง
เออใช่
จริงแมนจริงค่ะ
แล้วบางทีเวลาไปข้างนอกมีผู้หญิงคนอื่นแอบดูแฟนเราหรือเปล่า
เขาไม่ส่วนใหญ่จะแบบว่าเอ๊ะเข้าห้องน้ำผิดหรือเปล่าเออใช่
อ่า เราแอบหึงไหมคะแฟนเราหล่อขึ้นขนาดนี้
เออไม่ ไม่นะไม่ไม่เราชอบให้ให้ให้คนชื่นชมแฟนเราเออใช่
อ๋อ เออแต่อย่ามาจิจ้านะคะไม่ได้ชื่นชมก็พ่อ
ใช ใช่
นี้
ชื่นชมได้ค่ะ
ค่ะนี่เลยว่า รักมากขึ้นไหมเอ่ยความรักมากขึ้น
ดีค่ะ